สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ห้านะครับห้าเมษายนนะครับขณะนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับแอดมินมานั่งทำคลิปนี้ถือว่าเป็นการบ้านเลยครับ ยังต้องติดตามครับก็คือเราโฟกัสห้านัดล่าสุดนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก อ่ากุมภาพันธ์นะครับมาถึงวันที่สิบสองเมษายนนะครับลิเวอร์พูลนี่จะเหลืออีกหนึ่งแมตช์ในขณะที่นัดนี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยฮะในการโฟกัสห้านัดลุ้นแชมป์นี่อาร์เซนอลจะเตะเป็นนัด ห้านัดสุดท้ายที่เราโฟกัสกันมานะครับที่แอดมินโฟกัสมานะครับก็เดี๋ยวจะมีอีกห้านัดที่เหลือนะครับอ่าทีนี้ละโค้งสุดท้ายจริงๆครับแต่ตอนนี้มันตั้งแต่ อ่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นมานะครับจนถึงณปัจจุบันนี้คะแนนไม่ได้ต่างกันเลยนะครับก็สิบสองแต้มเก้าแต้มถึงสิบสองแต้มนะที่นำห่างจนถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นสิบสองแต้มอยู่ที่ลิเวอร์พูลนำห่างจากอาร์เซนอลนะครับ ก็เนื่องจากว่าเออผลงานทั้งทั้งสองทีมเนี่ย ในช่วงที่พักเบรกฟีฟ่าอะไรก็ดีเลยอ่ะมันก็มีทั้งทั้ง flow ทั้งสะดุดอะไรเป็นตาม วัฏจักรของฟุตบอลนะครับอ่า เรามาดูนะครับอาทิตย์นี้ นะครับวันนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาอาร์เซนอลเนี่ยจะไปเยือน ที่กูดิสันพาร์คนะครับเป็นนัดที่สามสิบเอ็ดนะครับจากสามสิบแปดนัด ถ้าอาร์เซนอลสะดุดนี่ก็ซูเปอร์โพลนี่ก็จะ เอ่อ ทำความน่าจะเป็นออกมาอีกหรือไม่นะครับเพราะว่าหลังจากที่อาร์เซนอล ชนะฟูแล่มไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ย ซูเปอร์คอมนะครับ พยากรณ์ออกมาใหม่เลยว่าโอกาสเป็นของลิเวอร์พูลเก้าสิบเก้าแทบจะจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ มั้ง โอกาสจะเป็นของลิเวอร์พูล ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของอาร์เซนอลว่างั้น ศูนย์จุดศูนย์ ด้วยซ้ำไปไม่ไม่ถึง ศูนย์ ไม่ศูนย์ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง เสียด้วยซ้ำไปนะครับ ก็อยู่ที่ผลงานนะครับ แต่ในรายละเอียดของเกมนี้ลุ้นแทบใจหายใจคว่ำนะว่างั้นนะครับกว่าที่จะ เอาชนะเอเวอร์ตันได้หรือ แม้กระทั่ง จะเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่ง ได้นะครับ แมตช์นั้นก็ถือว่า ถือว่าในในจังหวะ เซาท์แฮมป์ตันก็วูบวาบวูบวาบพอสมควรนะครับใน นัดที่ยี่สิบแปดนะครับไปดูข้างบนอ่ะเจอกันนิวคาสเซิลอ่ะ ต้องให้ ต้องให้ดาร์วินนูนเยสหรือว่ากว่าที่จะชนะนิวคาสเซิลได้นะครับก็ค่อนข้างจะจะเขาเรียกว่าลุ้นกัน เช่นกันนะครับลุ้นกันพอสมควรมือเช่นเดียวกันกับทางอาร์เซนอลก็ต้องลุ้นกันพอสมควรในกว่าจะ กว่าจะเก็บแต้มมาจากแมนยูได้กว่าจะเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ครับเออ แต่ว่าอาร์เซนอลเจอกับเชลซีนี่แอดมินตั้งหน้าตั้งตาดูเลยครับอาร์เซนอล แมตช์นั้นง่ายที่ชนะเชลซีเชลซีแมตช์นั้นน่าจะล้ามาจากบอลบอลถ้วยยุโรปนะครับ ก็ทำให้ แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเชลซีหมายถึงเชลซีแพ้แพ้อาร์เซนอลไปแมตช์นั้นล้าทั้งสองทีมเลย แต่มามาเจอฟูแล่มเนี่ยนำ สองศูนย์ แล้วก็โดนตีไข่แตกมาเป็น สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างที่ทราบกันนะครับ พบกับเอเวอร์ตันเนี่ย โจต้ายิง ยิงได้ด้วย เดวิดมอยไม่พอใจโอ้ยลูกนั้นมันล้ำหน้านะไม่เห็นเลยดีแอสวิ่งมาแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมชัดๆว่าอย่างนั้นนะฮะ ว่าล้ำหน้าจริงแล้ว มันไม่มันไม่ล้ำนะครับกฎของฟุตบอลนะมีกองหลังนะครับที่ไปแตะบอลก่อนก่อนในจังหวะแรกนะโอเคยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและดีอาร์มันก็ขึ้นมามันขึ้นมาเหนือกองหลังแล้วแหละทีเนี้ย ด้านกองหลังจะมามามาสกิดเข้าทางดีอาร์ดีอาร์ก็สกิดต่อให้โจต้าเข้าไปหวดมันจะไปล้ำหน้าได้อย่างไรเออ นี่ในมุมมองของแอดมินนะครับแล้วก็มุมมองของกรรมการและ วี เอ อาร์ เป็นอย่างนั้น เออเช่นเดียวกันนะครับแมคคาลิสเตอร์ ลูกนั้นนะกองหลังของ เอเวอร์ตันน่าจะโดนใบแดงนั่นน่ะน่าจะโดนใบแดงเพราะว่าหงายปุ่มมันมันใบแดงชัดๆนะครับในที่สุดของไอ้คณะกรรมการของพรีเมียร์ลีกก็ออกมาว่าลูกนั้นมันต้องเป็นใบแดงไอ้ เอ่อทาง วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้สะกิดไม่ได้อะไรก็เห็นพ้องต้องกันแล้วไม่เป็นไรครับเพราะว่ามัน อย่างน้อยเขาก็ยอมรับออกมาแล้วก็ การผิดพลาดมันมีในทุก ทุกระดับอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับทุกระดับอยู่แล้ว เอ่อ เอ่อมันก็เป็นเช่นนั้นแหละฟุตบอลนี่คือสีสันแอดมินมองดูเป็นสีสันนะครับก็ ถ้าหากว่ามันมัน smooth ไปหมดอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ด่ากันออกหน้า Facebook หรือว่าแอดมินก็ไม่ต้องมานั่งตำหนิอะไรประมาณนี้มันขาดรสชาติ <laughs> เอาว่าเอเวอร์ตันเนี่ย มาระบายในนัดนี้ก็แล้วกันนัดเจอกับอาร์เซนอลที่กูดิสันพาร์คนะฮะ กูดิสันพาร์คในนัดหน้าจะไม่ได้ใช้แล้วในฤดูกาลหน้าจะไม่ได้ใช้แล้วก็ระบายในนัดนี้แหละเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยถล่มอาร์เซนอลให้ดูหน่อยเดวิดมอยเนี่ยว่าเก่งอะไรประมาณนี้ก็ก็ต้องทำผลงานให้ดีตลอดอะไรประมาณนี้ ถ้าว่าเอเวอร์ตันไม่แพ้ลิเวอร์พูลนะที่แอนฟิลด์นะอ่ามาเจออาร์เซนอลก็อย่าแพ้เหมือนกันนะครับนี้ ก็ เชียร์เอเวอร์ตันครับงานนี้อ่าแน่นอนครับเชียร์เอเวอร์ตันส่วนลิเวอร์พูลนะครับ จะไป ฟาดแข่งกับฟูแล่มไปเยือน ฟูแล่มในวันอาทิตย์ที่หกนะครับ เวลาสองทุ่มตรงตอนแรกนึกว่าจะเตะ เตะเวลาเดียวกันไม่ไม่ใช่นะครับไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหนแอดมินก็ไปดูในในเพจของพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็ดูของ Google สลับกันไปสลับกันมา ก็เป็นเสาร์ที่ห้าเช่นกันเวลาสามทุ่มเสียด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายมันไม่ใช่ทั้งสอง อ่า schedule ไม่ใช่ทั้งสองทั้งสองคู่เลยอย่างเงี้ยเปลี่ยนหมดใหม่หมดเลยอาร์เซนอลจะเตะ สิบแปดจุดสามศูนย์ แล้วก็ลิเวอร์พูลจะเตะวันอาทิตย์นู้นเตะหลังหลังอาร์เซนอลเสียด้วยซ้ำงั้นวันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกามานั่งลุ้น เอเวอร์ตันมันจะเก็บแต้มกับอาร์เซนอลได้ไหมเพราะว่าต้องได้เปรียบคำว่าความเป็นเจ้าบ้านแล้วก็กูดิสันพาร์คฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วเอออย่างน้อยก็ต้องฝากผลงานไว้แค่นั้นเองนะฮะ ส่วนลิเวอร์พูลกับฟูลแลมเนี่ย ดูยังไงแล้วก็ตามทรงแล้วโมเมนตัมน่าจะมาทางลิเวอร์พูลนะครับไม่ไม่ต้องบุกเยอะนะครับนะไม่ต้องบุกเยอะ หมายถึงลิเวอร์พูลนะครับนะบุกไปแต่ละทีนี่ให้ได้ให้ได้เรื่องแค่นั้นแหละเออ ย้อนไปดูที่แมตช์กับเอเวอร์ตันน่ะลิเวอร์พูลบุกเยอะจริงๆนะครับบุกเอ่อเข้าต่อบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ย รวมทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเฉพาะครึ่งแรกนี่ร้อยกว่าครั้งครึ่งหลังก็อีกร้อยกว่าครั้งนั่นแหละ ก็ยิงได้หนึ่งประตูก็ถือว่าโอเคครับเก็บสามแต้มได้ลิเวอร์พูลก็ กับฟูแล่มเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับไม่ยากครับก็จะทำคะแนนห่างไปอีกสิบสองแต้ม อย่างน้อยมีสิบสองแต้มสิบสามแต้มหรือสิบห้าแต้มเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ นี่คือโฟกัสห้านัดล่าสุดนะครับจะมาจบอยู่ที่วันวันนี้นะครับวันวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นี่แหละฮะ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีห้านัดเนี่ยก็จะต้องให้ชงไปที่ เวสต์แฮมด้วยนะครับเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ในระหว่างทำคลิปเนี่ยนัดที่ยี่สิบเก้าเนี่ยโพอีโนอีเนมาไม่ไม่รู้อะไรเออชิงคาราบาวครับเหรออ่าชิงไปแต่นัดนี้ให้มาเตะวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ก็แอดมินก็เขียนไว้เฉยๆว่านัดที่ยี่สิบเก้าลิเวอร์พูลเตะไปแล้วนะอะไรประมาณนี้แต่จริงๆนะต้องมาจบอยู่ที่เวสต์แฮมนะครับดังนั้นลิเวอร์พูลจะมา จะมาวัดสถิติกับเวสต์แฮมในในห้านัดล่าสุด ในโฟกัสลุ้นแชมป์นะส่วนอาร์เซนอล อีกห้านัดต่อไปเดี๋ยวแอดมินจะทำคลิป ต่อไปนะครับเพื่อให้มัน balance กันอีกทีหนึ่งครับ ลิเวอร์พูลมีอยู่เจ็ดสิบสามแต้มนะครับณปัจจุบันนี้แข่งสามสิบชนะยี่สิบสอง เสมอเจ็ดแพ้หนึ่งนะครับส่วนอาร์เซนอลสามสิบชนะสิบเจ็ดเสมอสิบแพ้สามมีหกสิบเอ็ดแต้มนะครับ ช่องว่างก็สิบสองแต้มนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยคาดการไว้ว่าจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีมีแปดสิบเก้าแต้มเห็นเห็นเลยแล้วก็อาร์เซนอลประมาณ เจ็ดสิบเก้าแต้มนะครับผมอ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้ครับ ลุ้นเอเวอร์ตันจะเก็บแต้มกับอาร์เซนอลได้หรือไม่นะครับที่ถิ่นกูดิสันปาร์คนะครับอ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ